เลยชัดชัด
นั่นบ่ตัสสะเจ้ามาผูกแขนขวายเพิ่นเจาะอยู่อยู่เย็นเป็นสุขไปทางไกลทางไกลไปทางใดก็ขอให้เจาะมีโชคมีชัย
อืม อืม
ความทุกข์ความอยากให้เกิดเคราะห์ภายนอกเคราะห์ภายในอย่าให้มีแก่โยมเด้ออิโถสัพพัญญุตายานังอิคัจฉันโตอาสวะขยังอิถังธัมมังนุทิมันตังนะมามิหังนะกันตังสรนังกันตุนะกันตังสรนังกันตุนะกันตังสรนังกันตุญาณยามะอุ
โอ้
พุทโธเป็นแว่นคำพระธรรมเป็นผู้แต่งสังโฆเป็นฟ้าบังแวดชีว่างหลายสัตว์นอนสเมอบ่ได้นอนได้ดอก คิดถึงเจ้าบุญกวงโมพุทโธนะโมพุทธายะ
ครับ
เจริญ
อาจารย์ไร้นาม
พรนะ
อ่านะครับกะมื้อนี้มาหาพระอาจารย์นะครับ
ครับ
เอ่อใส่ชื่อคำว่าพระอาจารย์ไร้นาม
ครับ
อืม
อืมมามาจากไหน Khon Surinte คือได้พ่อเล่า
อ่า ทางร้อยเอ็ด ทางร้อยเอ็ดเพิ่นบอกว่าให้มาหาอาจารย์อยู่แถวนี้เด้อเพิ่นว่า
อ่า ทางร้อยเอ็ด อ๋อ
เอออยู่แถวแถว
อ๋อ แตะกี้เพิ่นอยู่ทางร้อยเอ็ด
อยู่ทางร้อยเอ็ด
อืมเพิ่นเคยไปถ่าย
อืมเพิ่นเคยโด่งดังอยู่ทางพู้น
อ๋อไป
ตรงที่เขียนตรงนั้น
อืมไปไปถ่ายคือเพิ่นเคยไปถ่าย
เออ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นพระอาจารย์ย้ายวัด
ครับ
อืมเป็นอย่างน้อยถึจังได้ย้ายครับพระอาจารย์
อืมอาตมาก็ไปเรื่อยๆบ่ยึดติบ่อยู่ได้โยม
บ่
ไม่ยึดติที่อยู่
ครับ
บ่
อืม
วัดจริงๆ วัดอาตมาอยู่เป็นวัดใหญ่อยู่เดะ
อืม
โยมเคยไปเที่ยวบ่
วัดใดครับ
จากแล้วบ่ทันได้ฮู้จักชื่อวัดอยู่
อืมวัดป่าโนนสวรรค์อาตมาเคยอยู่
วัดป่าโนนสวรรค์
วัดป่าโนนสวรรค์
ใช่
อืม
อาตมาบ่ยึดติ
ไร้นาม
อืม
อยู่วัดป่า
บ่ยึดติดก็เลย
บ่ยึดติวัดใหญ่วัดน้อยไปได้หมดทั่วทั่วจังหวัดคันจะไป
ไป
ครับ
ได้ข่าวว่าพระอาจารย์สมัยตะกี้นี่ก็เป็นหนึ่งบ่เป็นสองรองไผ
จักเป็นบ่เป็นก็บ่เคยว่าเจ้าของเด่นหยังดอกโยมก็ธรรมดานี่ล่ะ
แม่นบ่
แม่น
อ่ากะจักแล้วได้ข่าวว่าให้เลขให้เบอร์ญาติโยมเพิ่นถูกมาหลายงวด
เขาก็ถืออยู่นั่นล่ะส่วนมากแต่งวดบางหนึ่งคืองวดบางหนึ่งก็ให้641จั่งซี้ก็ให้จั่งซั้นล่ะ
หกสี่หนึ่ง
งวดวันหนึ่งนี่บ่ครับงวดที่ผ่านมา
แม่น แต่ว่าบางหนึ่งบ่ได้บ่ได้โทรไปบอกโยมทางเพิ่นเพิ่นโยมโยมตู่
อ๋อ ครับ ครับ
อืม
ก็โทรมาอยู่
เจ็ดจูเจ็ด
ได้หกสี่หนึ่ง
งวดที่ผ่านมา
ถ้า ถ้าตัดเลนกับเขาสี่สี่หกตรงๆเนาะพระอาจารย์เนาะ
งวดที่ผ่านมา
แต่ว่ามันเต็มเต็มคักๆนั่นล่ะคันแม่นตัดซื้อเป็นน่ะ
ครับ อืม
อืม
คนซื้อบ่เป็นก็คือว่านั่นล่ะ
แม่น
ดวงไผดวงมันโยม
ครับ อืม แต่คนซื้อซื้อบ่มีดวงนี่ก็สิซื้อที่สี่หนึ่งนี่เนาะ
ครับเป็นเลข
เอาแต่ซื้อ
เป็นเลขความฝันบ่ครับรึเลข
ฮะ ส่วนมากอาตมาฝันเดะ
เป็นเลขความฝัน
เพราะว่าบางงวดบางหนึ่ง641อาตมาฝันมื้อบุญข้าวสากเดะ
ครับ
ครับ
ฝันในคืนบุญข้าวสากมันตรงวันที่7มื้อนั้นเนาะ
ครับ
พอแต่บุญข้าวสากในคืนฝันว่าผีเว้ากันว่าโอ้เลขมันสิออก641เด้อเพิ่นน่ะ
อืม
อาตมาก็ที่แรกโอ้มันแม่นบ่น้อวะ
ครับ
ครับ
ทีแรกก็ยังบ่อยากเชื่อเดะ
อ่า
ไปมาก็เลยเอาตัวนี้ล่ะให้เพิ่นเพราะว่ามื้อถึงมื้อสิออกมาบ่ฝันในตอนนี้มาได้641นั่นล่ะ
อ๋อ ครับ
อืม
ก็เลยโทรให้โยมร้อยเอ็ดเพิ่นก็ถือกันหลายอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นมารถตู้หนึ่งว่าบ่จักมื้อเดะ
อืม
ครับ
อืมอืม
ก็มานี่ว่าบ่จักมื้อ
ครับผม
อืม
มามื้อใดมาวันอาทิตย์เพิ่นมาวันอาทิตย์
มื้อนี้วันวันพุธอ๋ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะพระอาจารย์
เออแม่นๆเพิ่นมานี่ล่ะก็เลยพาไปเที่ยววัดพญานาคนำ
อืม
อ๋อ
โยมผู้เพิ่นถูกลูกศิษย์ลูกหานั่นล่ะถูกหลายถูกน้อยก็ตาม
ครับ
แล้วแต่เพิ่นซื้อ
เขียน
บ่บ่บ่เขียนเขียนบ่ชัด
อืมไอ้นั่นเป็นเป็นของงวดที่แล้วเนาะครับพระอาจารย์
ไหลนา
บ่งวดที่นั้นมันผ่านไปแล้วล่ะโยมหมายถึงว่าในงวดนี้ก็เออก็อันนี้แล้วล่ะงวดนี้งวดนี้ก็ให้แล้วล่ะ
ฮะ อ๋อพระอาจารย์นิมิตฝันเหรอบ่ครับ
นิมิตแล้ว
เอาเว้าเว้าความฝันสู่เอ่อ FC ผมฟังหน่อยครับ
แต่อาตมาฝันนี่ก็บ่ได้ว่า อันนี้เดะที่แรกจริงๆนอนสิบ่ค่อยฝันฝันแล้วก็สิจำบ่ค่อยได้
ครับ
อืม
ในมื้อนั้นในคืนนี้บ่จักมื้อเดะบางสองมื้อสามมื้อนี่ล่ะ
ครับผม
ก็เลยเอาสมเด็จมาว่าสมเด็จวัดระฆังอาตมาเอามาอธิษฐาน
ครับ
อืม
เออ ในคืนนี้ผู้ข้าสิขออธิษฐานต่อสมเด็จวัดระฆัง
ครับ
คันแม่นศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจั่งใดหรือว่ามีฤทธิ์ผู้ข้าบ่ได้ลบหลู่คันแม่นสิเป็นหยังบุญก็ขอให้นิมิตฝันเห็นเลขเห็นเบอร์เด้อเพื่อสิได้โปรดญาติโปรดโยมว่าจั่งซี้นะ
ครับผม อ๋อ
ก็กลางคืนมาก็จั่งใดล่ะบางสิตีสามกว่าๆไปนิมิตไปเห็นฝันเห็นบ้านเลขที่โยมอยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
ตัวไหนคะ
หือ
บ้านเลขที่ตัวใด
บ้านเลขที่อาตมาที่ไปเห็นนี่บ่มันเป็นคนที่รู้จักบ้านเลขที่มันก็จั่งซี้มันตามที่อันนี้เนาะ
อืม ครับ
เบิ่งอ้าวบ้านเลขที่
เห็นยัง
อืมทางใต้ๆนี่
ใช่ครับผมท่านได้เห็นเลยครับอาจารย์
หยิบหยิบไปเบิ่งหยิบไปเบิ่ง
อ๋อ ให้ผมเบิ่งบ่
ผมเห็นอยู่
อ๋อ
นี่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 
ตัวใดเนาะฮะนี่เนาะ โอ้
โดดเดียวก็รอนะโยม
เจ็ดห้าเจ็ด
ไม่งวดเมื่อกี้มันออกหกสี่หก
อืมให้641
ตัวนี้
อ่าบ่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมันออกหกสี่หก
แม่นๆ
มางวดนี้เจ็ดห้าเจ็ดโอ้ มันสิ
เป็นเลขห้า
ก็บ่รู้ตามในความฝันก็ฝันจั่งซี้ล่ะที่มาอธิษฐานนี่ก็ฝันจั่งซี้ล่ะ
ครับ
อืม
อาตมาบ่มักให้เลขหลายตั่วแต่ใดมาน่ะถ้าให้โยมสิบ่เคยให้หลาย
อืม ครับ
ครับ
อืม ตัวเดียวแขนๆนี่
แม่นถูกก็ผิดถูกบ่
เดี๋ยวผมขอหยิบเบิ่งแหน่ได้บ่ครับอาจารย์
อ้าวๆอันนี้สิให้โยมไปเลยเดะ
ให้ผมไปเลยบ่ครับได้ครับผมอ๋อ
แม่น เพราะว่านี่
จังไดก็
เพราะว่าเขียนให้แล้ว
Khon Surin TV ได้ล่ะเด้อบาดเทื่อนี้พี่น้อง
เอาไปคนละใบไปสองใบนั่นน่ะ
เฮ้อให้คนละใบบ่ครับ
เออ
แจกกันบ่ครับนี่
แม่นแม่นแม่น
อ่าๆแจกกันอ่าเออนั่น
มันของบ่มีฮากเนาะ
โอ้มีสองใบ
ของมันบ่มีฮาก
อื
มีสองใบครับ
ม
อาตมาฝันจั่งซั้นล่ะถ้าแม่นเป็นหยังบุญก็สินี่อยู่
อืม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 เบิ่งเอาเอา
เบิ่งเอาเด้อเบิ่ง
ฝันจังใดต่ออีกเนี่ยครับอาจารย์
เบิ่งเอา
ก็บ่ฝันเดะเพราะว่าคันคันตัวใดฝันฝันจำบ่ได้นี่คือตัวนั้นบ่ออก
อื
อื
สิเป็นจั่งซั้นซุมาก
ม อืม
เจ็ดห้า
คันจำได้นี่
ไอ้นี่ ถือว่าเป็นความฝันแล้วก็พระอาจารย์ก็จำได้นำ
จำได้คันเลขจำได้มักออก
สามตัว
คือ641จำได้
ให้สามตัวเอง
คันจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเอ้อคือตัว
ครับ
เอาไปเลย
นั้นตัวนี้มันส่วนมากมันสิบอกโยม
ตัดนำบ่อาจารย์ตัดบ่ตัดสาม
ครับผม
การตัดบ่ตัดนี่แล้วแต่โยมสิไปแปลเอาเดะ
สองตัว เอาตัดให้แหน่เป็นหยังล่ะบาดที
ไอ้นี่ แล้วแต่วาสนาของ
ถ้าโยมก็ตัดมันสิยากโยมเคยเฮ็ดมาโยมก็สิเฮ็ด
เจ็ดเจ็ด
เออ
เป็นตั่ว
มันมีเลขแค่มันมี
อืมมันก็สองตัวเหรอตัว
สองตัว
เลขแค่สอง
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
ตู้
ห้า
กับห้าเจ็ดเอา
บ่ได้ยาก
อืม
ตัดให้แหน่
เลขสองตู้
ขนาดฝันแล้วยังเจ้าของยังว่าฮ้วยงวดหน้าคือ58เนาะหลังคือมา57ก็คือว่าเนาะของบ่มีรากเนาะ
อืม ครับ
มันก็บ่แน่นอน มันเป็นอย่างบุญก็สิออกแหล้ว
อาจารย์ไหลน้ำตามหาตั้งด้นแล้วเด้นี่ครับ
ตามหาอาจารย์ไร้นามเจอแล้วนะครับ
ตามแล้วตามพอแล้วนี่
หลังจากที่เราตามหา
เอาวางไม้วางไม้
สี่วัน
สี่วันสี่มื้อ
สี่วันเต็มๆที่เราตามหา
แม่นแม่นตัวนี้เนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ท่านนะครับ
อืม
ครับผม
ในที่สุดก็เจอท่าน
ครับอืม
อืม
แล้วนะครับ
อ่ะว่าอาจารย์ตั้งตั้งให้ญาติโยมเพิ่นเห็นใน
และท่านก็ให้
แม่
ฟังผม
อ๋อนี่บ่ครับ
เออบ่ยากบ่ยากนี่
ครับ อืมเจ็ดหาเจ็ดเม็ดเดียว
เด้อฮะ
เอาไงขึ้นนะ
ครับ
อย่าง
ตัดสองตัวกับเจ็ดห้าห้าเจ็ดอืมแล้วก็เจ็ดเจ็ดสำนันเนาะพระอาจารย์เนาะ
หงายๆนะอาจารย์
แม่นแม่นแม่น
เอาไง
โอ้ยมันสิบ่
เพิ่นนิมิตเห็นตัวเลข
มันสิบ่มาเล่าวมื้อนี้บ่พระอาจารย์
โอ้ย
แหม
หงายขึ้นหน่อยพระอาจารย์หงายขึ้นหน่อย
เพิ่นบ่ฮู้จักดอก
เออ
ฮะ
หงายหงาย
หงายหงาย
เพิ่น
หงายกระดาษ
ขึ้น
นิมิตนะครับ
โอ้โอ้โอ้
หายไปนี่
ไม่ไม่ไม่
เออหงาย
หายจั่งใด
เอาวางไว้ต่ำๆอาจารย์เอาวางไว้ต่ำๆครับอาจารย์
หงายถือแล้ว
นี่
เออนั่นแหละครับ
เอออาจารย์หันให้ก็ได้เจ้า
เออถือแล้วครับถือแล้วครับ
อ้าว
ถือแล้วครับเอาประมาณ
อืม
อ่ะเจ็ด
นั้นแหละ
มันงุ่มลงจริงนะ
ห้าเจ็ด เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดเนาะนะครับท่านผู้ชม
อืมอย่าเถียง
เป็นเลขของพระอาจารย์ไร้นามนะครับก็มาตามซื้อตามเสียงมาแหละ
ครับ
เออมีหมองใดว่าบอกเลขแม่นบอกเลขถือคนหาหมด
อืม
อาก็ขอให้โยมเนาะเออโดยเฉพาะโยมผู้ที่ได้นำทางมามื้อนี้ก็คือโยม
ครับ ครับ
Khon Surin TV ติ
ครับผม
ครับผม
เออพร้อมคณะของโยม มาครั้งนี้ก็ขอให้มันหมานเด้อ
ครับผม
ครับ
งวดสิถึงวันที่1ตุลาเฮ็ดหยังก็ขอให้ได้
ให้ถูกครับผม
ให้ได้เงินได้ทรัพย์ คนเราคันมีเงินมีทอง
ครับ
ก็สร้างบุญสร้างทานได้
ครับ
คันมีคันบ่มีเงินมันก็หดเหี่ยวในจิตในใจ มันบ่มีความสุขคันมีทรัพย์มีเงินนี่คือกันญาติโยมเดินทางมาทางไกลทางไกลก็ตาม
อืม ครับ ครับ
ให้ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ FC สุผู้สุคนอยู่ใกล้อยู่ไกลต่างจังหวัดก็ดี
ครับ
คันมักก็เอาคันบ่มักก็บ่เป็นหยังเพราะว่าของมันบ่มีรากเนาะเอออาตมาบ่ได้ว่าล้านเปอร์เซ็นต์หรือว่าเท่าใดเปอร์เซ็นต์ดอกทุก
ครับ ครับ
อืม
สิ่งทุกอย่างมันแล้วแต่เทวดาจะให้
ครับ
คันเรามีบุญต่อกันเฮ็ดจั่งใดมันก็ได้เออ
ครับ
คันมีบุญหรือว่าคันเขาสิให้เฮ็ดจั่งใดก็ถูกเลขเบอร์อันใดก็ตามที่โยมมาเอาคือกัน
ครับ
ครับผม
บ่หลาย
ครับ
เนาะก็ขอให้มันหมานเด้องวดวันที่หนึ่งสิ
ครับ
ครับ
ถึงนี่
อ่า
นะ
ครับผม
ผู้ใดเห็นคลิปนี้
ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะ
ขอขอบคุณพระอาจารย์หลาย ๆ ครับผม
อืมอืมๆอ่าขอให้เจริญสุ
คร
เฮงๆ
ผู้
ับ
ปังๆรวยๆครับผมสาธุ
สุคนเด้อ ฮะ
สาธุสาธุ
อืมอนุโมทนาสาธุ
นมัสการครับ
สาธุครับ
เด้ออาเจริญ
ผม
สาธุครับ
อาๆ
อันนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ
นั่นเบิด
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ